ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ตอนนี้ <laughs> เวลามันก็ผ่านมา สิบแปด นาทีแล้ว เราพูดตั้งนานเราลืมอัดคลิป เราจะบอกว่าอีเวนต์มาแล้วนะคะ เป็นอีเวนต์นักษัตร ชื่อว่าอะไรเอ่ย ปีใหม่มิสเมนนะคะ เป็นอีเวนต์ที่เคยมาแล้วหนึ่งรอบ อันนี้เป็นรอบสองสำหรับเรานะคะ เราผ่านขั้นที่หนึ่งแล้ว ระหว่างที่เราผ่านก็คือเราพากไปแล้วเรียบร้อย ก็ได้รับประตูจักรวรรดิมาหนึ่งนะคะ ประตูจักรวรรดิเป็นยังไง ประตูจักรวรรดิเป็นแบบนี้นะคะ นี่ประตูจักรวรรดินะคะ นี่คือของตกแต่งชิ้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นที่สองเป็นอะไร ขั้นที่สองจะเป็นเพชรสิบห้าเม็ดนะคะ ก็ไม่ต้องดูเนาะว่าเพชรรูปร่างเป็นไงเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขั้นที่สามเป็นเรือมังกรจักรวรรดิ เรือมังกรจักรวรรดิก็เป็นมังกรหัวเขียวๆอยู่ตรงนี้นะคะของเรา นี่ แล้วก็ขั้นที่สามผ่านไป ขั้นที่สี่เป็นเพชรยี่สิบเม็ดก็คือร้านค้า และขั้นที่ห้าเป็นตัวละครนะคะ สามสิบเม็ดได้เพชรสามสิบเม็ด แล้วขั้นที่หกเป็นร้านค้าได้เพชรอีกยี่สิบเม็ด แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นที่เจ็ดเป็นรางวัลคือ Discord สีแดงนั่นเอง ได้เพชรสามสิบเม็ดนะคะ ที่เราได้เพชรมาอย่างนี้ก็เพราะว่าเราเคยได้แล้วมันจะไม่ได้ซ้ำเนาะทุกคนก็เป็นที่อันเป็นที่เข้าใจกันดีนะคะ แล้วก็รางวัลร้านค้า อ่า ร้านค้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านค้าจะเป็นร้านโคม ผลิตโคมแดง แล้วก็ร้านดอกตลาดดอกไม้ไฟผลิตประทัดนะคะ นี่รูปร่างร้านค้าก็เป็นอย่างนี้สีสวยมาก ใครเอาไปจัดธีมจีนๆนะ บอกเลยว่าสวย แล้วก็อันนี้จะเป็นของตกแต่งที่ได้มาจากรางวัล Community นะคะ เป็นมังกรอย่างนี้นะคะ ตกแต่งมีโคม มี มีอะไรอะ มีอะไรอะ กระเป๋าถัง โหล เออ นั่นแหละ แต่ก็ดูเป็นโคมอยู่นะ แล้วก็บ้านตัวละครนะคะ บ้านตัวละครจะมีบ้านหลังนี้นะคะ อาคารจักรวรรดิก็มีน้องเสือ น้องม้า น้องหมา แล้วก็น้องหมูนะคะ อยู่ที่อาคารจักรวรรดิหลังนี้ สีม่วง เราเติมมาในราคาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าได้มาหนึ่งเซตมีหกตัวนะคะ นักษัตร แล้วก็มีน้องกระต่าย น้องกระต่ายกับมังกรอยู่ที่ลานพาเลทจักรวรรดินะคะ ส่วนเซตเมนซิก เราได้ซื้อ ฟลัตเตอร์ชายสิงโตเชิดมาตัวเดียว เพราะว่า ฟลัตเตอร์ชายน่ารักถูกใจเราตัวเดียวในครั้งนั้น ส่วนครั้งนี้นั้นเราก็คงไม่ได้เติมซื้อนะคะ คงเก็บเงินซื้อตัวผู้ช่วยคูณเจ็ดอย่างเดียวก็พอ เพราะว่าราคามันแรงมาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะทุกคน ถ้าเกิดอยากให้ผ่านเซตนี้แล้วได้รางวัลเป็นชาวจักรวรรดิสงบนิ่งก็อาจจะต้องรอมาอีกรอบสาม เพราะว่าตอนนี้เงินเรามันไม่พอใช้จริงๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เติมเกมก็คงต้องข้ามไปก่อน แล้วก็อันนี้เป็นบ้านตัวละครอีกหลังหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย นี่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์จีนๆ ชื่อว่าตำหนัก ก็จะมีตัวละครในอีเวนต์อีกตัวก็คือตรงนี้นะคะ โพนี่จอมเวทจักรวรรดิตัวสีดำ แล้วก็มีน้องตัวนี้นะคะ ชาวจักรวรรดิยิ้มแย้มนะ อ่า อยู่ที่บ้านหลังนี้ อีเวนต์นี้ก็ได้บ้านหลายหลังเลยทีเดียว สำหรับใครที่ยังไม่เคยมีบ้านจีนๆนะคะ แล้วก็ยังได้บ้านหลังนี้อีกที่ Discord U ก็คือที่นี่นะคะ คือราชวังมีหลายตัวเลยเรา มีสาวน้อยมิสเมนด้วย แล้วก็มีนี่นะคะ Saber Spirit นะคะ อยู่ที่บ้านหลังนี้ จะดูเล็กๆเนาะ เออ อันนี้ก็คือบ้านอีกหลังนึง ใช่ แล้วทีนี้ก็จะมาดูชุดของ Trixie นะคะ บ้านของ Trixie อยู่ตรงนี้ และ Trixie ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เราจะไม่ให้ดูทีละขั้นเนาะ Trixie ก็มีค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เราเอามาตั้งให้น้อง แล้วก็ขั้นที่หนึ่ง ชุดจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นชุดอมวยตรุษจีนสะพายกระเป๋าไปขออ่างเปานะคะ ก็จะเก็บผมแบบนี้ อ่า ชุดขั้นที่สองก็จะดูเป็นท่านอ๋อง Trixie อารมณ์แบบตายแล้วก็กลายเป็นผีจีนได้เลยชุดนี้ แล้วก็ขั้นที่สามก็ดูมีฐานะขึ้นมานิดหน่อยนะคะ นี่เก็บผมเหมือนเดิม ไม่รู้ผมทำไมถึงเป็นทรงเดิมบั๊กหรือเปล่า แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นที่สี่เป็นชุดเชิดสิงโตนะคะ แต่ชุดจะไม่หรูหราเท่าของฟลัตเตอร์ชาย เพราะว่ามันมันฟรีไง เออ ก็เป็นขั้นที่สี่ก็จะผูกโบแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นชุดที่ฟลัตเตอร์ชายใส่ มันจะเป็น เป็นหัวสิงโตเลย เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าชุดของฟลัตเตอร์ชายที่ฟลัตเตอร์ชายใส่นะคะ หาบ้านก่อน หาบ้านก่อน บ้านอยู่ที่พาเลทจักรวรรดินี่ไง ชุดของฟลัตเตอร์ชาย นี่ ฟลัตเตอร์ชายจะเป็นหัวสิงโตสวมใส่แบบนี้นะคะ เป็นฟลัตเตอร์ชายเวอร์ชั่นเชิดสิงโตเนาะ ชุดฟลัตเตอร์ชายก็น่ารักดีเราเลยซื้อมา ชุดของตัวอื่นๆนะหรอ อันนี้ก็เป็นตัวละคร อันนี้ก็เป็นตัวละครผู้ช่วยที่มาลดราคานะคะ ซึ่งลดราคาอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาสูงอยู่นะ เนี่ย แต่ตัวที่เราชอบนะ จะเป็นน้องไก่นะคะ ไก่สีขาว แล้วก็มีโคมตกแต่งโคมไฟจีนนะคะ ห้อยอยู่ มันน่ารัก แล้วก็อยากได้งู เพราะว่ามันเท่ งูอะไรมีแขน เออ งูมีแขนนะทุกคน งูจักรพรรดิแล้วก็อันนี้เราเมนซิกใส่ชุดเชิดสิงโตนะคะ อันนี้สีของ Apple Jack มันจะเป็นสีออกเขียวส้ม มันจี๊ดจ๊าดมาก ของฟลัตเตอร์ชายจะเป็นสีฟ้า แล้วก็มังกรบนหัวน้องหน้าตาดูหลอนๆน่ากลัวนะคะ แล้วก็ของเรนโบว์แดชเป็นสีแดงเนาะ มังกรก็ดูน่ากลัวเหมือนกัน เราเลยไม่ได้ซื้อ เราซื้อของฟลัตเตอร์ชายไป แล้วก็นี่ของแรริตี้นะคะ ก็สีคล้ายๆผ้าเจ็ดสีที่ผูกตามศาลพระภูมิ แล้วทวายไลท์ก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ เหมือนผ้าเจ็ดสีมาก แล้วชุดที่สวยที่สุดที่ถูกใจเรามันก็คือฟลัตเตอร์ชายนั่นแหละ เพราะว่าชุดน้องมันดูแบบ เออ สีมันน่ารักสุดแล้วอ่ะ ก็เลยซื้อฟลัตเตอร์ชายนั่นเองนะคะ ก็นี่แหละเหตุผลที่ซื้อฟัตเตอร์ชาย จริงๆก็อยากได้ทุกตัวนั่นแหละ แต่เงินมันไม่พอไง มันก็เลยต้องหาเหตุผลมา support ตัวเองว่า เออ ร่างไหนมัน มันน่ารักถูกใจเราก็แค่นั้นนะคะ โอเค มาพูดถึงอันดับ community กันนะคะ อันดับ community ของเราก็ยังไม่เคยได้รางวัล top ร้อยเลย จะเห็นว่ามันไม่ใช่เพชร เราก็รู้สึกหนักใจอีกละ เหนื่อยอีกละรอบนี้ แล้วผู้ช่วยเรามีหกตัวนะคะ ขาดตัวคูณเจ็ดก็คือมังกร ก็คิดว่าจะเก็บเพชรให้มันถึงแหละ แล้วก็มาซื้อมังกรคูณเจ็ดละกัน เพื่อที่ได้เอารางวัลให้มันครบเนาะสำหรับอีเวนต์นี้ ส่วนตัวละครผู้ช่วยก็คงไม่ได้ซื้อนะคะ ใครที่คาดหวังว่าเราจะซื้อก็ขอโทษจริงๆ เราซื้อไปแค่หกตัวก่อนละกันรอบนี้ ใครอยากเห็นแต่ละตัวเดินยังไงก็มาดูบ้านเราได้นะคะ แต่ว่ามันมีแค่หกตัวนะ ก็ขอโทษจริงๆ เดี๋ยวพามาดูน้องเสือก่อน น้องเสือสีสวยมาก เวลาเดินกับ background สีเขียวแบบนี้มันสวยจริงๆนะคะ เพราะว่าสีมันเด่น มองดูก็เหมือนกับทิกเกอร์ในหมีพูเลยใช่ไหม ในวินนี่เดอะพูอ่ะ นี่ไง แต่ว่าตกแต่งด้วยอันเนี้ยความจีนๆนิดนึงนะคะ อันนี้น้องเสือนะคะ น่ารัก สีสวย แล้วตัวต่อมา เป็น เอาบ้านหลังนี้ก่อน เป็นม้านะคะ ม้าสีขาว มันก็จะเป็นทรงแบบม้าจักรวรรดิกับม้าโพนี่ ออกแบบไม่เหมือนกันด้วย ก็อย่างเงี้ย เหมือนม้าจริงกับม้าปลอมใช่ไหม เออ อันนี้ม้าจักรวรรดินะคะ ต่อไป ตัวต่อไปนะคะ เป็นน้องหมา อันนี้ก็ให้ความรู้สึกเหมือนน้องหมาในไร่แอปเปิลแจ็คเนาะ นี่ อันนี้น้องหมานะคะ สีน้ำตาล ก็ตัวไม่ใหญ่มาก ไซส์เท่าๆโพนี่นะคะ อ่า ใส่ชุดจีนเหมือนกัน ตัวต่อมาก็คือน้องหมู ตัวนี้น่ารักจริง เพราะว่าเป็นหมูบินได้ด้วย น่ารักมาก ดูสิ ดูยิ้ม เห็นน้องหมูแล้วรู้สึกสดใส มีใครเกิดปีหมูไหม ควรดีใจนะ หมูใน My Little Pony เป็นหมูมีปีก เออ ใครเกิดปีหมูบ้าง นี่แหละ เห็นไหม น่ารัก ทีนี้หมดแล้วนะคะ อาคารจักรวรรดิ ต่อมาเป็น เป็นคุณกระต่ายนะคะ คุณอาแปะกระต่าย นี่ ใครเกิดปีกระต่ายบ้าง เป็นกระต่ายตัวใหญ่ แล้วก็รูปทรง ทรงเหมือนอาแปะนะคะ อาแปะขายของ ร้านขายของชำใน ในจีนเลยดู มีหนวด มีผม มีจอนใส่หมวก อะไรเงี้ย แล้วก็ฟันออกมาด้วยแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสมกับเป็นกระต่ายดี ออกแบบได้โคตรอาแปะเลย ตัวใหญ่ด้วย โคตรคุ้ม ใครอยากได้กระต่ายนะคะ ใครเกิดปีกระต่าย เอาเงินมาซื้อกระต่ายได้เลย เอามาเดิน เสริมโชค เสริมลาภ เกี่ยวอะไร ไม่เกี่ยว โอเค ตัวต่อมานะคะ มังกร ใครเกิดปีมังกรบ้าง ปีนี้ปีมังกรนะคะ ใครสายมูก็ ซื้อมังกรสิ เอามาเดินในโพนี่วิว นี่ไง มังกรมีมือด้วย แต่มือมือมังกรมันไม่น่ากลัวเลย น้องมีกี่นิ้วอ่ะ มีสี่นิ้วนะคะ มังกรตัวนี้ โอเค นี่ เห็นไหม นักษัตรมัน สวยนะ อืม อยากได้ครบอ่ะ เนี่ย มีแพะ มีลิงนะคะ ลิงก็อยากได้ มีวัว มีหนู มีไก่ มีงูนะคะ ที่เหลือ ขาดอีกหกตัว ก็ไม่เข้าใจทำไมหกตัวนี้ไม่มาขายด้วย สงสัย เขากลัวเด็กๆเสียตังค์เยอะเกินมั้ง แต่ว่าอีเวนต์นี้ได้บ้านหลายหลังจริงนะคะ มีบ้านสีม่วงนี่ใช่ไหม แล้วก็มีบ้านนี้ด้วย ใครสำหรับสำหรับคนที่เติมซื้อผู้ช่วยน่ะนะคะ แล้วก็ยังจะมีบ้านหลังนี้อีกใช่ไหม บ้านที่ Discord อยู่รางวัลขั้นสุดท้าย แล้วก็ มีบ้านสำนักใช่ไหม สำนัก อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ เราเลื่อนเร็ว มีสำนักด้วยบ้านหลังนี้ตำหนัก ตำหนักไม่ใช่สำนัก อืม แล้วก็ได้ของตกแต่ง โอเคทุกคนงั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่แบบอยากบ่นอีเวนต์หรือว่าแบบไม่ผ่านเจาะนู่นนี่เจาะนั่นเจาะได้เจาะไม่ได้ก็มาบ่นกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยไว้เจอกัน วันสุดท้ายของอีเวนต์นะคะ เราก็จะเก็บเพชรเพื่อซื้อมังกรสีฟ้าน้ำทะเลต่อไปนะคะ โอเคสู้ๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย